มหาสิทธิโชคนะครับ นี่นะครับ ได้เป็นเนื้อ สาม เค นะครับ นะครับ สาม เค นะครับ เลขโค้ดนะครับ เจ็ดสองนะครับ นี่นะครับ เนื้อ สาม เค นะครับ รุ่นมหาสิทธิโชคนะครับ นี่นะครับ ดูหน้าหลวงพ่อคมๆครับ เป็นเนื้อเงินทองนาคนะครับ เป็นเนื้อสามกษัตริย์นะครับ ลงยาแดงนะครับ ข้างบนจะเป็นลงยาเขียวนะครับ สีเขียวนะครับ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ไก่คมๆครับ นี่ครับ สวยงามครับ จะตอกเนื้อ สาม เค นะครับ เงินทองนาคนะครับ หน้าเป็นทองนะครับ จีวรเป็นนาคนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมครับ ครับ สวัสดีครับ